สวัสดีครับผมแหมวันนี้ผมได้มาลองของใหม่ละ ไม่รู้ใหม่หรือเปล่านะแต่ว่าเพิ่งเห็นไง ไอ้ที่มันสะดุดตาแล้วก็คือเอามาลองเนี่ยก็เพราะว่า มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาตรงไหนอะตรงเนี้ยครับเนี่ย มันคือตับ เนี่ยตับเนี่ยแหละ อันนี้มันเป็นเครื่องดื่ม คันโซ คูณ2เนี่ย มีส่วนผสมจากตับ เนี่ยที่มันโดดเด่นกับชาวบ้านชาวช่องก็นี่แหละไอ้ตรงตับนี่แหละ แปลกใจตั้งแต่ชื่อเลยมันชื่อมันดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนักว่า นึกว่าเป็นของนอกหรือไงเนี่ย พอสังเกตดูดี มันเป็นโลโก้ หัวควายเนี่ย แล้วก็สะดุดตาตรงรูปตับ เนี่ย อันนี้มันนี่ภาษาไทย เครื่องดื่มคันโซคูณ2ตับ มีส่วนผสมจากตับ100มิลลิกรัมนี่ แหวกโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาเลย มันมีอะไรมั่งน้อ เห็นชัดไหมเนี่ย มี วิตามิน B12 วิตามิน B6 อะไรวะมองไม่เห็นเว้ย ช่างมันเถอะ อันนี้ขวดเท่าไหร่วะ15 บาทเนี่ย ความจุนี่200มิลลิกรัม ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดินี่125มิลลิลิตร แต่ไอ้200มิลลิกรัมนี่อะไรวะ ตับหรือไงก็ไม่รู้ กูโคโลโนแลคโทน200มิลลิกรัม สารสกัดจากขมิ้นชัน200มิลลิกรัม โอ้ ตัวเล็กเหลือเกินนี่ผลิตโดยบริษัทตะวันแดง คาราบาวตะวันแดงน่ามีฮาลาล ชาวมุสลิมดื่มได้ แล้วก็เขียน อาจมีตะกอนและเปลี่ยนสี เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่เป็นอันตราย และไม่มีผลต่อคุณภาพเท่าไหร่ รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะมันบอกผสมตับ ไม่ใช่เหมือนว่ารสเหมือนตับนะ อันนี้ได้ในเซเว่นมันไม่มีขายนะ ผมได้มาจากร้านท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ ลองเลย ไอ้ยะ กลิ่น ก็ไม่มีกลิ่นของตับนะ กลิ่นก็เหมือนเครื่องดื่มชูกำลังทั่วไป ปั๊บต้องเทดู แบบ สีเหลือง สีเหลืองอำพันเหมือนเครื่องดื่มชูกำลังทั่วไป ไม่มีฟองไม่มีแก๊สอะไรทั้งนั้น กลิ่นมัน กลิ่นไม่เหมือนพวกเอ็มนะ ถ้าเอ็มมันจะมีกลิ่นหอมของมันใช่ไหมถ้าคนดื่มบ่อยๆอ่ะ มันจะมีกลิ่นนั้นแต่นี่มันไม่มีกลิ่นแบบนั้นอ่ะ ไม่มีกลิ่นที่แบบว่าเป็นแนวเครื่องดื่มชูกำลัง รสชาติหวาน มันผสมอะไรว่ารสชาติมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง เรื่องรสชาติที่มันบอกลำบากจริงๆนะ มันไม่หวานเหมือนเครื่องดื่มเฮ้ยมันหวานนั่นแหละแต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนไอ้เครื่องดื่มชูกำลังที่มันขายอยู่ยี่ห้ออื่นๆทั่วไปอ่ะ มันแปลกดิ มันคล้ายมันจะไปคล้ายอะไรวะน้ำผลไม้ ก็ไม่เชิง ผมมันบอกไม่ถูกอ่ะ ผมว่า ไปลองหาเองแล้วกัน มันอาจจะหายากหน่อยนะแบบถ้าลองไม่มีขายในเซเว่นเนี่ย โอเคครับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับผม